แต่ของอิ๋วเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็ง 10-30% ต้องส่งเนื้อเยื่อตรวจนะ ถ้าเราเป็นตอนนี้เราจะเป็นในระยะไหนแล้วเรายอมรับเผชิญหน้ากับมันเลยแล้วกัน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับอิ๋ว Style Thapanee นะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวการตรวจมะเร็งเต้านมแมมโมแกรมนะคะอิ๋วได้ซื้อแพ็กเกจของโรงพยาบาลสมิติเวชไว้นะคะ ในราคา 3,900 บาท ก็เดี๋ยวอิ๋วจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะเผื่อท่านไหนสนใจจะไปตรวจนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เมื่อต้นเดือนธันวาเนี่ยอิ๋วมีโอกาสได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลสมิติเวชที่ชลบุรีนะคะ ก็ไปตรวจประจำปีตามปกติเลยนะคะ ก็ไปถึงนะคะพี่พยาบาลก็จะให้เราตรวจผ่านเครื่องแมมโมแกรมนะคะ ซึ่งการตรวจผ่านเครื่องแมมโมแกรมเนี่ยมันก็อาจจะมีความเจ็บปวดนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถทนได้อยู่นะคะ ก็จะตรวจทั้งหมด2แนวนะคะ คือแนวด้านตรงหน้าตรงแบบนี้กับแนวด้านข้างนะคะ ก็จะใช้ตัวเครื่องหนีบน้องนมของเรานะคะ การตรวจด้วยเครื่องนี้นะคะ เขาจะหามะเร็งนะคะ แล้วก็หาหินปูนที่มันผิดปกตินะคะ ซึ่งน้องนมเราเนี่ยข้างในเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดหินปูนได้เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องค้นหาต้องไปตรวจเนี่ยก็คือเนื้อหินปูนที่มันผิดปกตินะคะ ที่มันอาจจะก่อให้เกิดเป็นเนื้อร้ายได้นะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการตรวจอัลตราซาวน์นะคะ ก็จะตรวจโดยแพทย์เอ็กซเรย์นะคะ ก่อนที่คุณหมอจะมาตรวจอัลตราซาวน์ให้เนี่ยเขาก็จะอ่านผลแมมโมแกรมของเราก่อนนะคะ ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าโอเค ผลของเราเป็นปกตินะคะ อาจจะมีหินปูนเพิ่มขึ้นบ้างตามอายุนะคะ แต่ว่าหินปูนนั้นก็ไม่ได้น่าห่วงอะไรนะคะ ก็พอมาถึงขั้นตอนการตรวจอัลตราซาวน์เนี่ย เราก็จะนอนนะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยก็จะใช้เครื่องอัลตราซาวน์นะคะ วนไปรอบๆบริเวณน้องนมของเรานะคะ เหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ ก็ตรวจไปเรื่อยๆ จนมาได้ยินหนึ่งคำที่บอกว่า เอ๊ะ มีบางอย่างน่าสงสัย ตอนนี้ก็คือแบบ ใจคือหล่นวาบแล้วนะคะ ก็ถามคุณหมอว่าอะไรเหรอคะ คุณหมอก็บอกว่ามันมีก้อนเนื้ออยู่หนึ่งก้อนขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ว่าหน้าตามันไม่สวยเลย คุณหมอก็บอกแบบนี้นะคะ แล้วอิ๋วก็ตกใจมาก <laughs> คือรู้สึกว่าเอ๊ะ มันยังไงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าลักษณะเนื้อนมของอิ๋วเนี่ยข้างในส่วนใหญ่จะเป็นซีสต์ถุงน้ำนะคะ ซึ่งคุณหมอว่าเป็นเรื่องปกติมากที่ นมเราเนี่ยจะมีซีสต์ถุงน้ำนะคะ แต่ว่าไอ้ซีสต์ถุงน้ำเนี่ยไม่น่าห่วงนะคะ ไอ้ที่น่าห่วงก็คือไอ้ก้อนเนื้อเล็กๆก้อนนี้ที่เจอนะคะ ทีนี้คุณหมอก็เลยกลับไปโฟกัสอีกข้างนึงใหม่อีกรอบนึงนะคะ ก็แจ็คพอตค่ะ ก็เจออีกข้างนึงเหมือนกันนะคะ ซึ่งขนาดมันเล็กมากนะคะ ประมาณไม่ถึง2เซน ซึ่งยังไงคำตรวจด้วยนิ้วมือตัวเองเนี่ยไม่เจออยู่แล้วนะคะ คุณหมอก็ แนะนำว่า ก้อนเนื้อนี่มันดูไม่สวยเลยนะคะ มันเป็นเนื้อแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้อร้ายหรือเนื้อดียังไง ต้องส่งตรวจดีกว่านะคะ ก็เลยให้เราไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งเต้านมอีกรอบนึงนะคะ ก็ได้พบคุณหมอในช่วงเย็น คุณหมอก็ ดูตามที่แพทย์เอ็กซเรย์เขาแนะนำมาว่ามีตรงไหนน่าสงสัยนะคะ คุณหมอก็แจ้งมาว่าโอเคมันน่าสงสัยจริงๆมันไม่สวยจริงๆก้อนเนื้อมันดูแบบน่าเป็นห่วงและที่สำคัญนะคะผลการตรวจมะเร็งเนี่ยมันจะมี B1 B2 B3 จนถึง B6 ถูกไหมคะถ้า B6 เนี่ยก็คือเราเป็นมะเร็ง
ผลตรวจของอิ๋วจะเป็น Birads4B นะคะ
มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็ง 10-30% โอ้ my god <laughs> ได้ยินแบบนี้คือ ตอนนั้นคือทำอะไรไม่ถูกเลยตกใจมากนะคะพยายามตั้งสติแล้วก็ถามคุณหมอว่าเราจะทำยังไงกันดีคุณหมอก็บอกว่าต้องส่งเนื้อเยื่อตรวจนะจะได้รู้ไปเลยว่า เนื้อก้อนนี้มันเป็นเนื้อดีหรือเนื้อร้ายนะคะก็อย่าเพิ่งให้เราตกใจเพราะว่ามันอาจจะเป็นเนื้อดีก็ได้ ก็โอเคเราก็ส่งเนื้อเยื่อตรวจนะคะในวันนั้นเลยตอนที่เจาะไปตรวจเนี่ยก็ยอมรับอยู่ว่าเจ็บแต่ก็พอทนได้นะคะเอาเป็นว่าความเจ็บมันก็ไม่สู้ความกังวลที่เราเป็นอยู่ตอนนั้นนะคะก็โอเคผ่านไปส่งเนื้อเยื่อไปตรวจนะคะก็จะทราบผลภายใน7วันค่าใช้จ่ายตรงนี้ จากการที่เราซื้อโปรแกรมแมมโมแกรมไปแล้วใช่ไหมคะ 3,900 อันนี้เราต้องจ่ายเองแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นนอกเหนือจากที่เราซื้อโปรแกรมแล้วอันนี้ก็ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 5,000 โชคดีที่อยู่ทำประกันชีวิตเอาไว้นะคะตัวนี้ก็คือสามารถเบิกได้ cover กับค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะบอกเพื่อนๆว่าประกันสำคัญมากนะคะประกันชีวิตประกันสุขภาพเนี่ยทำไว้เถอะวันที่กลับบ้านมารอผลนะคะ7วันคือจะบอกว่าเป็นวันที่มันยาวนานมาก7วันที่แบบ7วันเหมือน7ปี กว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันนะคะความคิดฟุ้งซ่านความกลัวมันก็มาหมดคิดไปต่างๆนานานะคะจนได้มีโอกาสเข้าไปในพันทิปนะคะก็ไปเจอเพื่อนๆที่เขาไปตรวจมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งอยู่จะบอกว่า มันมีประโยชน์มากเลยมันทำให้อยู่รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมากต้องขอบคุณคนที่มาตั้งกระทู้ในพันทิปมากๆเลยนะคะมันทำให้คนที่มีความเครียดความกลัวในตอนนั้นเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมาบ้างนะคะแต่พออ่านไปอ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ไม่เป็นนะคะแต่คนที่เป็นก็มีอ่ะโอเคไม่เป็นไรเราอาจจะโชคดีไม่เป็นก็ได้ทีนี้ก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆนะคะจนแบบความรู้สึกมันจมดิ่งแบบโอ้เราจะอยู่ไม่ได้นะแบบเนี้ยก็เลยตัดสินใจ หาข้อมูลนะคะว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นตอนเนี้ยเราจะเป็นในระยะไหน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรายอมรับเผชิญหน้ากับมันเลยแล้วกันไม่งั้นเราจะผ่าน7วันอันนี้ด้วยความยากลำบากนะคะก็โอเคเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็ประเมินว่าตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นระยะต้นซึ่งมะเร็งระยะเริ่มต้นเนี่ยมันรักษาหายอยู่แล้วนะคะโอเคเรารู้ตรงนี้เราก็มาดูอีกขั้นตอนต่อไปว่าวิธีการรักษามันมีแบบไหนบ้างมันมีแบบ 1คือตัดเฉพาะเนื้อร้ายออกแล้วก็ใช้วิธีฉายแสง2ก็คือตัดเต้าทิ้งไปเลยวิธีนี้ก็คือเราจะไม่ต้องฉายแสงวิธีนี้ก็คือจะมีโอกาสที่ไม่กลับมาเป็นเยอะกว่าวิธีแรกนะคะแล้วก็วิธีที่3คือผ่าตัดเต้าทิ้งพร้อมเสริมเต้าใหม่นะคะวิธีนี้ก็น่าสนใจแล้วก็ราคาสูงมากโอเคอยู่ก็ตั้งใจไว้ว่าจะเลือกวิธีที่3นะคะก็คือตัดแล้วทำเสริมใหม่เลยนะคะก็ทีนี้มาดูค่าใช้จ่ายประกันชีวิตที่เรามีเนี่ยมัน cover ไหมกับทุนที่ เขาให้เรานะคะก็โอเคอยู่ศึกษาแล้วมันสูสีมันใกล้เคียงกันอยู่นะคะก็เลยคิดว่าโอเคถ้าฉันโชคร้ายเนี่ยฉันจะเลือกวิธีที่3นะ โอเคเนาะก็ทีนี้นะคะพอเราได้ตรงนี้มันก็เหมือนเราสบายใจขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเหมือนเราได้รับมือหาทางออกเอาไว้ละคือสุดท้ายถ้ามันจะเป็นเนี่ยมันก็ต้องยอมรับละแล้วก็อย่าลืมนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งประกันชีวิตนี่คือสำคัญมากๆนะคะเพื่อนเวลาที่เรามีภัยหรือว่ามีเรื่องร้ายๆแบบนี้มันช่วยให้เราอุ่นใจได้ระดับหนึ่งเลยนะคะอันนี้ไม่ได้มาขายค่ายไหนนะคะอันนี้เพื่อนๆไปศึกษาเอาเองนะคะว่ามันมียังไงบ้างแต่ว่าก็แนะนำให้ทำตามกำลังที่เราไหวเนาะพอเราได้ศึกษาวิธีแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกดีขึ้นนะคะแล้วก็จะบอกว่าความหวังเดียวที่เรามีอยู่ตอนนั้นเลยนะคะก็คือคิดว่าวะถ้าเราโชคร้ายเป็นเนี่ยอย่างน้อยข้อดีเนี่ยฉันก็ไม่น่าตายแน่ๆเพราะว่าฉันยังเป็นระยะที่ไม่เยอะแน่ๆแล้วก็อย่างน้อยอ่ะฉันก็ยังได้น้องนมใหม่ตามที่เราเคยใฝ่ฝันไว้ตอนสมัยวัยรุ่นว่าเราอยากทำนมนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆฟังดูอาจจะดูไร้สาระมาเห็นการทำนมสำคัญอะไรตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะอยู่เข้าใจคนป่วยเลยว่าในเวลาที่เขารู้สึกต่อสู้กับโรคเนี่ยขนาดอยู่ยังไม่รู้นะว่าอยู่เป็นหรือไม่เป็นเนี่ยคือความรู้สึกมันหมดหวังมากเลยค่ะเพื่อนๆคือจะบอกว่าสุขภาพเรามันสำคัญมากถ้าเราป่วยหรือเราเป็นอะไรเนี่ยเราจะไม่มีความฝันไม่มีความหวังอย่างอื่นเลยนะคะนอกจากอยากให้หายซึ่งหนูจะบอกว่าการที่เราละเลยสุขภาพไม่สนใจสุขภาพเนี่ยจะบอกว่าถ้าใครรู้ตัวตอนนี้ต้องกลับมานะคะแล้วก็ถ้าสาวๆคนไหนที่มีอายุ35ขึ้นไปเนี่ยอยากให้เริ่ม ลองไปตรวจมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกดูนะคะเพราะว่าเราก็เริ่มอยู่ในสู่วัยที่จะอายุมากขึ้นแล้วนะคะเซลล์ร่างกายเราก็อาจจะเสื่อมถอยไปได้นะคะถ้าไปตรวจไว้เนี่ยรู้เร็วก็ยังแก้ไขได้ทันนะคะพอมาถึงคืนก่อนที่เราจะไปฟังผล โอ้โหนอนไม่หลับค่ะทุกคน <laughs> ไม่รู้ความกลัวต่างๆที่เราพยายามกลบมันเอาไว้ใน5วันนั้นอะมันกลับมาหมดเลยนะคะมันทำให้อยู่นอนไม่หลับทำให้อยู่รู้สึกกลัวกังวลที่เราจะฟังผลมันจริงๆว่าเฮ้ยเราจะรับกับมันได้จริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพอถึงตอนเย็นจังหวะที่เราไปถึงโรงพยาบาลแล้วคุณพยาบาลเรียกชื่อเราแล้วเราเดินเข้าไปหาคุณหมอในห้องจังหวะที่รอคุณหมอบอกค่ะว่าเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยโอ้โห หัวใจมันจะเต้นออกมาข้างนอกให้ได้เลยนะคะมือมันสั่นแบบมันกลัวไปหมดมันจนคุณหมอบอกว่าใจเย็นๆนะหนูคุณหมอดูออกค่ะว่าแบบอยู่เครียดมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเครียดจริงนะทุกคนคือ โอ้โหมันที่สุดแล้วอะค่ะอยู่จะบอกว่าชีวิตคนคนนึงเนี่ยถ้าเราได้มา มีความกังวลในเรื่องโรคร้ายแบบนี้แล้วกว่าจะผ่านมาได้เนี่ยโอ้โหมันยากเย็นมากนะคะโอเคพอคุณหมอบอกว่าของคนไข้นะคะตรวจมะเร็งเต้านมไปเอาเนื้อเยื่อไปตรวจทั้งสองข้างเนื้อเยื่อเพียงพอนะผลออกมาเป็นเนกาทีฟโอ้โห ทุกคนพอได้ยินคำว่า negative น้ำตามันจะไหลอะไม่รู้แบบ มันเหมือนแบบทุกอย่างที่เรากังวลมันถูกได้แบบระบายออกได้ระเบิดออกมาแล้วมันโล่งมันบอกไม่ถูกนะคะแต่คุณหมอก็ยังพูดว่าแต่ พอคำว่าแต่แต่ใจก็หายไปนิดนึงแล้วมีอะไรอีกหรอไหนบอกว่าเป็น negative คุณหมอก็บอกว่าผลตรวจเนี่ยมันเป็น 10-30 แต่ว่าผลเนื้อเยื่อเนี่ยมันเป็น 100% ที่มันไม่เป็นซึ่งมันขัดแย้งกัน ซึ่งถ้ามันขัดแย้งกันเนี่ยในทางการแพทย์เนี่ยเขาก็ยังมองอยู่ว่ามันก็ยังคงน่าห่วงอยู่เพราะว่าขั้นตอนการเจาะเนื้อเยื่อไปเนี่ยด้วยเนื้อที่คุณหมอพบของอิ๋วเนี่ยมันอาจจะก้อนเล็กมากคุณหมอบอกมีโอกาสที่เราอาจจะแทงเข็มไปโดนไม่เต็มที่หรืออะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ก็คุณหมอก็เสนอให้2ทางเลือกนะคะก็คือผ่าไอ้เจ้าก้อนทั้งสองข้างเนี่ยทิ้งไปเลยแต่คุณหมอก็บอกว่าข้อเสียก็คือของอิ๋วเนี่ยก้อนมันเล็กมากประมาณสักไม่ถึง2เซนมันอาจจะต้องเป็นการผ่าตัดใหญ่แผลมันต้องใหญ่อะไรเงี้ยต้องคว้านลึกพอสมควรเพราะว่ามันอาจจะไม่แม่นยำได้นะคะแล้วก็อีกทางนึงคุณหมอบอกว่าให้ follow อีก3เดือนซึ่งก็ได้ปรึกษาคุณหมอแล้วได้แบบคุยกันแล้วโอเคอิ๋วเลือก follow ดีกว่าคุณหมอก็เห็นด้วยถ้าจะเลือกทางนี้นะคะก็เดี๋ยวอีก3เดือนนะคะอิ๋วจะต้องไป follow อีกทีนึงในระหว่างที่อิ๋วกลับมาบ้านเนี่ยอิ๋วก็จะต้องคลำนะคะ ในส่วนที่เขาแจ้งมาว่าตรงไหนบ้างนะคะช่วงอาบน้ำเนี่ยอิ๋วก็คลำตลอดนะคะว่ามันไม่โตขึ้นนะอะไรเงี้ยก็อีก3เดือนนะคะอิ๋วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่ามันจะเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็อยากเอาประสบการณ์ที่มันเลวร้ายกว่าจะผ่านมาได้เนี่ยมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะเผื่อคนไหนที่แบบมีอะไรที่น่าสงสัยเนี่ยอิ๋วอยากให้รีบไปหาหมอเลยนะคะส่วนใครที่กำลังรอผลอยู่อิ๋วก็อยากเป็นกำลังใจให้นะคะอยากให้ผ่านไปได้อยากให้เรามีสติแล้วก็เข้มแข็งนะคะก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือว่ามีคำถามอะไรเนี่ยก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอิ๋วต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ